หวานมีโอกาสที่จะพา คุณแม่หวานนั่นเองค่ะ ไปเที่ยวภูเก็ตค่ะ วันนี้คิดว่าจะเดินไหวไหม
คงไหวนะ มันตื่นเต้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 นค่ะ
สับปากหวานเจี๊ยบ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบค่ะวันนี้นะคะจะเป็น อี พี ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดว่าจะมา on air ตอนนี้แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดมันเลื่อนออกมาตั้งแต่หนึ่งเมษายนจนถึงตอนนี้เพิ่งจะได้ on air ก็ประจวบกับว่าเป็นวันแม่พอดีจะพาคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวภูเก็ตคือแม่หวานนะแทบจะไม่ได้ออกจากบ้านเลยคืออย่างน้อยสุดต้องได้ไปต่างจังหวัดบ้างไปทะเลไปเขาแต่ตอนนี้คือไปไม่ได้เลยประกอบกับสองปีก่อนคือแม่หวานผ่าตัดเนื้อร้ายที่อยู่บริเวณหลังดวงตามันก็มี side effect ที่ทำให้เขาแบบเหนื่อยง่ายแล้วก็แบบการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อปลายปีที่แล้วอีกก็คือล้มอีกก็แขนขวา ก็เริ่มแบบไม่ดีมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะออกไปไหนเลยหวานพูดตรงๆว่าชีวิตเขาก็คือเปลี่ยนไปเยอะครั้งนี้มันน่าจะทำให้เขารู้สึก happy ขึ้นมาได้มีความสุขขึ้นมาได้บ้างเล็กๆน้อยๆหลังจากที่เขาอะเกิดอุบัติเหตุเอ่ยผ่าตัดเอ่ยแล้วพอไปลงที่ภูเก็ตนู่นนี่โน่นคือมัน Amazing ที่ว่าระหว่างวันทั้งวันอะเขาไม่หลับเลย แก alert ตลอดเวลาเหมือนเหมือนหวานว่าลึกๆเขาคงดีใจอะว่าแบบได้ออกมาข้างนอกบ้างหวานคิดถูกแล้วล่ะที่พาเขาไปในวันนั้นเพราะว่าเหมือนร่างกายตอนนั้นเขาคงแบบเป็นร่างกายช่วงที่เขาแข็งแรงพี่เลี้ยงบอกว่าเนี่ยไม่ค่อยเดินไม่ยอมเดินเลยเหมือนเขาเหนื่อยเขาก็ไม่ต้องหวานก็ไปบอกเขาว่าถ้าไม่ยอมเดินน่ะ เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวภูเก็ตไม่ได้นะเพราะที่ภูเก็ตต้องเดินเยอะนะมาพี่เลี้ยงก็บอกว่าเขาก็พยายามเดินตื่นมาเช้าๆเขาก็เดินในบ้านเดินเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขาคงอยากไปจริงๆอะไรเงี้ยหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันน่ะแม่หวานน่าจะอยู่บ้านประมาณสามร้อยวันแกจะออกจากบ้านคือไปหาหมอไปตรวจเลือดคือไปแค่โรงพยาบาลเท่านั้นนอกนั้นน่ะไม่เคยได้ไปหวานคิดว่าถ้าหลังจากที่ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วอะหวานคิดว่าหวานก็คงจะพาเขาไปในที่ที่ เหมาะสมกับเขาในที่ที่ร่างกายของเขาสามารถไปได้เพราะตอนนี้แม่หวานก็จะแปดสิบแล้วหวานรู้สึกว่าในฐานะที่เป็นลูกอะหวานก็คิดว่า มันก็คงต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเป็นวันที่หวานตื่นเต้นมากๆเลยค่ะในรอบสองปีเลยเพราะวันนี้นะคะหวานมีโอกาสที่จะพา คุณแม่หวานนั่นเองค่ะไปเที่ยวภูเก็ตค่ะบ๊ายบายสวัสดีทุกคนหน่อยแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีทุกคนค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยหวานก็ไม่เคยมีโอกาสได้พาแม่ไปท่องเที่ยวเลย
เราจะพาแม่ไปเที่ยวภูเก็ตไปเลยค่ะแล้วไปแบบ one day trip ด้วยจะสนุกแค่ไหนแล้วแม่หวานจะไหวหรือเปล่ากับการที่แบบนานๆจะได้มาท่องเที่ยวสักทีหนึ่งเดี๋ยวตามไปดูกันวันนี้เลยค่ะกับสับปากหวานเจี๊ยบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเราสองคนแม่ลูกนะคะก็มาถึง สนามบินดอนเมืองแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะบินไปกับแอร์เอเชียค่ะไปค่ะมาวันนี้เราจะไปไหนกัน
ภูเก็ตค่ะ
เออเก่งมากตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
วันนี้คิดว่าจะเดินไหวไหม
คงไหวนะ
สู้ไหม
สู้
สู้ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่บนเครื่องของ แอร์เอเชีย เรียบร้อยแล้วค่ะก็กำลังจะมุ่งหน้าไปภูเก็ตใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
ก็อีกชั่วโมงครึ่งนะคะเราเจอกันที่ภูเก็ตแล้วก็เจอกับเพื่อนสาวของเราชื่อชื่อปอยด้วย
จ้ะ
แล้วดูกันค่ะเราจะไปไหนเนาะ
จ้ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เจอกันค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสนามบินภูเก็ตแล้วแล้วตอนนี้เรารอรถตู้อยู่และนี่ก็คือปอยนะคะเป็นเพื่อนตั้งแต่
นี่ค่ะ
แก๊งลูกหมูของเราสามคนกับเอกอ้วนซึ่งวันนี้เอกอ้วนไม่มาก็รอดูแล้วกันว่าเราสรุปว่าปอยจะพาเราไปกินที่ไหนอ่ะคุณแม่โอเคไหมคะภูเก็ต
ไปในเมืองกัน
โอเคเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะเราจะไปกินอะไรกันบ้าง ปอยเริ่มจากอะไรคะ
ปอเปี๊ยะสดนะคะเจ้านี้อร่อยมากขอแนะนำเลย
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโอเอ๋วนะคะเขาบอกเป็นร้านโอเอ๋วดั้งเดิมเลยใช่ไหมคุณพี่น่าทานมากค่ะเดี๋ยวหนูต้องมาทานซึ่งอยู่ที่ตลาดหล่อลวงเหมือนกัน อ่ะแล้วทำไมปอยต้องพาหวานมากินโอเอ๋วที่ร้านนี้เพราะปกติเวลาที่หวานมาภูเก็ตทุกครั้งที่ฉันไปอ่ะฉันก็ไปกินตามร้านอาหารนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็ที่พลาดไม่ได้คือที่ร้านโกปิเตียมเพราะว่ามันอร่อยจริงๆ
ไม่คือที่เนี้ยโอเอ๋วอ่ะเขาจะคือเป็นเจ้าที่แบบเป็น original ขายมาแล้วประมาณกว่าห้าสิบปี
เขาบอกว่าร้อยปีแล้วพี่เขาบอก
เออร้อยปีอ่ะคูณสองไป <laughs> ก็เลยอยากให้ลองดูว่ามันเหมือนกับที่เธอเคยไปทานที่ที่อื่นหรือเปล่า
ไม่แล้วเนี่ยถ้วยละสิบสองบาทแล้วก็ถ้าเราใส่หลายอย่างสิบแปด
เพิ่มเพิ่มเครื่องหน่อยแปด ถูก
กินไปสักสิบชาม อ่ะหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จปอยบอกว่า
ก็ต่อไปนะคะกินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะพาไปทาน coffee ทานกาแฟกันนะคะชื่อร้าน Rush Coffee เดี๋ยวเราไปดูกัน
เราก็มารีวิวกันนิดนึงดีกว่ากับขนมแล้วก็น้ำแต่เมื่อกี้เราลองชิมน้ำสตรอเบอรี่โซดาไปแล้ว
น้ำ เป็นไงบ้างคะ
เราสั่งแบบหวานน้อยใช่ปะก็คือได้รสชาติดั่งใจ
อ่า
แล้วในในน้ำเขาว่ามันมีผลแบบกรึบกรึบของตรงสตรอเบอรี่อ่ะเธอเข้าใจไหม
อ่า
ส่วนของคุณแม่เป็นชาอันนี้เขาเรียกว่าบาริสทีเออ
ใช่ค่ะ
อืมกินอึกใหญ่ใช่ไหม
เค้กมะพร้าวนี่ก็
เค้กน่ากินมาก
signature ของร้านเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเวลาปอยมาทีไรปอยก็ต้องมาร้านนี้ตลอดเหมือนกัน
ใช่
อืมครีมมันเป็นครีมเย็น
เนาะนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมดีดีเลยอ่ะ
แต่วันนี้มา ปิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ อยู่ดีๆนะคะมีเวลาเหลือก่อนที่เรากำลังจะไปขึ้นเรือ ปอนก็เลยพาเรามาเขาลัง เขาลัง
จุดชมวิวไปดูวิวเมืองกันที่เขาลังนะ
คุณแม่
จ๋า
ผ่านมาครึ่งวันแล้วเป็นไงบ้าง
สบายดี
ไหวไหมคะ
ไหว
อีกครึ่งอีกครึ่งวันนะ
เออไหว
โอเคพบกันเดี๋ยวจะไปขึ้นเรือแล้วนะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
โอเคค่ะและตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็มาอยู่บนเรือแล้วค่ะตอนนี้เรามาล่องเรือกัน
แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้แดดร้อนมากแล้วข้างหน้าก็ลมแรงมากเลย ให้คุณแม่เนี่ยอยู่ในร่มก่อน โอเคไหมคะ
แดดร่มลมตกแล้วเดี๋ยวพาคุณแม่ออกไปข้างหน้าเนาะ โอเค เป็นไงคุณแม่สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
เออคุณแม่เป็นไงบ้างขึ้นเรือครั้งแรก
มันตื่นเต้น
ตื่นไหม
ตื่นเต้น
สนุกไหมล่ะ
สนุก
ลมเย็นเลยเนาะ
จ้ะ
ครั้งแรกในชีวิตตื่นเต้นมากับการที่มาขึ้นเรือแบบนี้กลางทะเลยิ่งใหญ่ตื่นเต้นไหม
เต้น
ชอบไหมล่ะ
ชอบ
เออเอาไว้จะได้พามาเที่ยวใหม่นะ
จ้ะ
โอเค วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หวานปอยแล้วก็คุณแม่ก็คือแบบเซอร์ไพรส์มากว่าการมาเที่ยวภูเก็ตแบบ one day trip เนี่ยมันก็ไม่ได้เหนื่อยอย่างที่ทุกคนคิดก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็คือกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะแล้วต่อไปใครมีสถานที่แนะนำหรืออะไรให้เราไปเที่ยวก็บอกมาแล้วกันเนอะเพราะว่าปอยเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าทัวร์ด้วยนะคะสนใจติดต่อได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์ตรงนี้เขาเป็นไกด์ทัวร์เขาเลยพาหวานมานู่นมานี่ได้อย่างสบายใจมากแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย
ใช่วันเดียวก็เที่ยวได้นะคะภูเก็ต
ใช่เลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ฉันจะทำเพื่อเธอ ถ้าเธอยังไม่ลืมฉันไป ไม่ว่าเป็นเมื่อไหร แค่ส่งมือเธอมา ฉันจะอยู่ตรงนั้น หากเธอต้องการ กอดเธอไว้ในวันที่เธอไม่เหลือใคร ฉันจะเป็นความรักมากกว่ารักใด โปรดมองฉันในวันที่เธอไม่เหลือใคร ฉันจะทำเพื่อเธอ แม้ว่ามันจะจางเลือนลางเพียงใด ฉันจะทำเพื่อเธอ ถ้าเธอยังไม่ลืมฉันไป ไม่ว่าเป็นเมื่อไหร แค่ส่งมือเธอมา